ปืนฉีดน้ำลูกมัน เจอไอ้ลูกเหล็กลงกลานถึงก็ปิดแต่โควิดมันระบาดก็ไม่เล่น แต่บ้านเนเปียว
เออปืนฉีดน้ำ
เออ
จกโตนะ
เออ
แต่เอ้ยถ้าบอกปืนฉีดน้ำมาล่อให้กูกลัว กูมากลัวจากวันไหนมาโอ้วานกู เอาปืนฉีดน้ำมาล่อให้กูกลัวกูมากลัวจากวันวานกู
แต่กูเล่เล่มไกลซ้ำเป็ด
ทำไม โอ้ทำไมทำไม
ปืนลูกแก๊ป ปืนอัดลม มึงนี่เอาปืนจริงมาแต่ไหน
ปืนอัดลม
เออเอามายิงรอก
เอ๊ะ ปืนอัดลมอ่ะบอกแล้วไอ้กูกลัวเนี่ย
ปลูรบมั่งโรงมั่งเลว
ไอ้กูกลัวหมดได้ไหมกูไม่กลัวจะวันวานกู
แต่กูเล่เล่มไกลซ่ามาเช็ด
มึงไงแต่เดี๋ยวนี้ อีตายแล้วกูอย่างเนี้ย ไอ้นี่
แม่มตั้งน้ำจากเนื้อเลยทีนี้ เนี่ยมาลั่งมาแต่นั่นมากูเช็ดกันเอง ไอ้เปียกเลือ นี่พื้นนะแล่ปลื้อเป็นแนวล่ามเออแล่ปลื้อเป็นแนวล่ามเราแนวล่ามไปเปล่าเออ เงียบเครียดของเชียกูอย่าง นางไอ้หนังเดียวแต่ดิ จ้ะ
ไอ้เจ๊งอย่าก้าวมวยร่วมปันนั้นเรียนแม่มเปือนเตะตายอง
ไอ้ กูเล่นในบูดกูทำราคาไอ้บูดเล่นในเล่นเบียร์กันหนังเจ้ย นี่อย่างพื้นแล้วมีกี่นัด
สามนัด
สามนัด
เออ
กูมาเสือ
มึงไม่เชื่อว่าในปืนนี่มีลูกสามนัด
กูมาเสือ
ได้ถ้าทูไม่เชื่อเดี๋ยวกูยิงให้แหละ
ทีนี้เชื่อแล้วยังเห็นไหมว่าไม่บอกนี่มีลูกจริง
เหยียดแม่มึงยิงลองหมดแล้วมึงยิงจริงไงเลยไอ้เปียกแต่เรื่องเหยียดแม่มึงกวาดแต่ก่อนโอ้อยากก่อนอู้อยากก่อนอู้ อย่าเข้ามานะ
อุ้ยกลัวเฮ้ยอยู่ในเปียก โอ้ย เหยียดแม่มจัดกระบอกเผานายเปียกนายเหยียดแม่ม ควันหมดราวกูอยู่ในเปียกเหยียด
เมื่อทองไปมาประสบได้พบพัก ที่ได้อยากเจ็บใจเงินนักหนา หยิบมาวุธไปต่อสู้หมุดบุตรบาและปาขายาแก้วรับเรน เออรือในทันที อีบุษบามึงแน่จริงเข้ามาเลย มึงไม่ต้องท้ากูเข้าไปแน่ วี อีบุษบามึงตบหน้ากู มึงกับกูอยู่ร่วมโลกกันไม่ได้แล้ว เอาสิ
ท่านผู้ชมที่รักครับ ขณะนี้บุษบาและแสงอัคคีเกิดการต่อสู้กันขึ้น